สวัสดีนะครับ ชาวมิวโทเรียนทุกคนและวันนี้อยู่กับผมนะครับ โอจากช่องของ WhatdaGames และแล้ววันนี้เราก็อยู่กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Mu Archangel นะครับ
อัพแต้มผิด แต่ว่าอยากจะได้แต้ม ENE เพิ่มนะครับ เพราะว่าหลายๆคนสมมุติอยากจะเล่น เวท Hybrid ใช่ไหมครับ แล้วก็อยากจะได้ใช้ skill ของ Hybrid หลายๆ skill นะครับ เช่น skill teleport เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ ไอ้จะไปซื้อชุดนะ พอดูแต้มแต้มก็ไม่พอปุ๊บ แล้วพอไปดูชุด อ่า ก็มีแต่ชุด AGI จะไปประมูลเอาชุด ENE มาก็แบบเออนานๆทีมีเงี้ย แล้วบางทีก็ดันมีชุดผสมมาอย่างตัวนี้มี ENE หนึ่งตัว เราจะทำยังไงกันดีครับ อืมจะไปซื้อชุด ENE มาเพิ่มเนี่ยก็แบบทั้งเปลืองการเน็ตทั้งแบบว่าไม่รู้ว่าของจะมีหรือไม่มี อ่า ด้วยชุด AGI แล้วก็มี ENE หนึ่งนะ เราจะทำยังไงกันดีนะครับ วิธีนี้มันก็ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับก็นำเสนอนะครับ ก็คือ ให้เรามาคำนวณ status ใหม่นะครับ สมมุตินะครับ เราคิดว่าเราอยากจะได้ เราไปดูอันนี้ก่อนนะ เราไปดูก่อน ก็คือตามหลักของมันแล้วปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าดูที่แต้มคุณสมบัติใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราดูที่สูงสุดของมันก่อน สูงสุด อันนี้บอกว่า หนึ่งพันหนึ่ง พี เฮ้ย มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มาดูตรงร่วมกันมันบอกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย พี อ่ะ AGI ค่า stat ที่ต้องมีคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พี เราก็อยากให้มันสุดถูกต้องไหมอืม เราก็เลยต้องไปคิดก่อนว่า stat ของ AGI เนี่ย เราต้องอัพให้มันได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่า แต่เราก็คิดว่า ในชุดใช่ไหมครับ มันมีชุด AGI ไปหมดเลย ถ้าเราอัพแต้ม AGI หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ย แน่นอนว่ามันต้องเกินแน่นอนนะ AGI มันเกินทำยังไงดีล่ะ อ๋อ คิดออก บางคนคิดออก อ๋อ ไปซื้อชุด ENE มา เอาอีกแล้ว ไม่ใช่ในกรณีนี้ก็คือผมจะบอกว่าเราจะไม่ซื้อชุด ENE แต่เราจะใช้ชุด AGI ที่เรามีนี่แหละนะ บางคนก็เลยจะแย้งว่า เอ้า ถ้าเราใช้ชุด AGI แต้ม AGI มันก็ล้นถูกต้องไหม แล้วแต้ม ENE มันก็ไม่พอ อ่ะ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือ ให้เราไม่อัพ AGI เต็มนะครับ ก็คือสมมติว่า เนี่ย อ่า บางคนอาจจะแย้งว่า เอาถ้าไม่อัพ AGI เต็ม แล้วเราก็จะใช้ skill พวกแบบ เออ skill สูงสุดไม่ได้ อย่าง skill ของการสับเปลี่ยนตัวนี้นะครับ การสับเปลี่ยนเนี่ย เออ มันก็จะใช้ไม่ได้ เราก็เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะ วิธีการก็คือเรามาคำนวณก่อนว่าชุดเนี่ย มันมีค่าทั้งหมดเท่าไหร่นะ เริ่มจากหัวนะครับ เริ่มจากหัวแล้วก็พวก อ่า เสื้อนะ จะสังเกตเห็นเนี่ยค่ามัน ห้าสิบสี่ ใช่ไหมครับ อ่ะ เนี่ย ห้าสิบสี่ นะ แล้วก็ไปดูก่อนนะ เริ่มจากหัว หัว สี่สิบห้า ถูกไหมครับ เสื้อ อ่า เสื้อ ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ กางเกง ห้าสิบสี่ นะ แล้วก็มือ แต่อันนี้เป็นมือ EN เราจะตัดมือ EN ออกก่อนนะครับ มือ EN มัน แปดสิบเอ็ด นะ โอเค แล้วก็ดูซิ อ่า อันนี้ เก้าสิบ นะ อ่า อาวุธหลักตรงนี้ของเราคาถานะครับ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็โล่ โล่ก็ เก้าสิบ นะ สองอันนี้ เก้าสิบ แล้วก็รองเท้า สี่สิบห้า อ่า มันก็จะได้เป็นยกเว้นมืออย่างเดียวนะครับ ยกเว้นมืออย่างเดียวก็จะมี อ่า สี่สิบห้า ห้าสิบสี่ แปดสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ สี่สิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบ โอเค เรา ดูแล้วเนี่ย แต้มทั้งหมดนะครับ แต้มทั้งหมดของ อ่า ที่เราไล่มาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย มันอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า สี่ร้อยห้าสิบเก้า แต้มนะครับ แต่คราวนี้เอ่อมันต้องเป็น สี่ร้อยห้าสิบเก้า ที่ ตัด แปดสิบเอ็ด ออกไป สี่ร้อยห้าสิบเก้า ที่ตัด แปดสิบเอ็ด ออกไป มันจะได้ สามร้อยเจ็ดสิบแปด แต้ม สามร้อยเจ็ดสิบแปด แต้มหมายความว่าเรามี AGI อยู่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด แต้ม เมื่อกี้เราบอกว่าเราต้องการ AGI อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็หมายความว่า ถ้าเราอัพ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ย บวก AGI ที่เรามีมันก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เราจะไม่เอาอย่างนั้น เราอยากให้มันได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จะได้มีแต้มเหลือไปอัพ ENE เพิ่มนะครับ ก็คือ เราก็จะใช้แต้มเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ลบด้วย สามร้อยเจ็ดสิบแปด ดูนะครับ เราก็จะได้แต้ม AGI ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง แสดงว่าเราต้องอัพแต้ม AGI ไปที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง เพื่อเราจะใช้ เวลาใส่ชุดปุ๊บ มันจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย พอดี อันนี้ อันนี้ อันนี้อันดับแรกที่เราต้องรู้นะ อันดับแรกที่เราต้องรู้ โอเค เรามาลองดูว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่รวมมือนะ ถ้ารวมมือมันจะต้องอีกแบบหนึ่งนะ สมมติในกรณีที่แบบว่า เออเป็นชุดที่แบบว่า มีทุกอย่างเลยนะ อ่า โอเค อ่ะ เราไปดูกันครับ สมมติว่าเรารี stat นะ สมมติว่าอัพ stat มั่วเลยดู stat สิ โอ้โห AGI หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสามนะมันเกินใช่ไหมครับ อ่ะก็กดนะ อ่า เออลืมบอกเรามีแต้มอยู่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับ ใน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เนี่ย เราต้องมา manage ดีๆนะครับ เพราะไม่งั้นแล้ว มันจะไม่พอนะ แล้วก็อ่าลองกด reset ดูนะครับ เออเปลืองการเด็ดอีกแล้ว โอเค สมมติได้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย อ่าเราลองมา reset ดู จืดอ่า reset เสร็จปุ๊บมันบอกว่าไม่สามารถใช้โดยกลุ่ม ก็แง่แง่แล้วครับแต่เนี้ย มันไม่ได้ถูกไหมมันไม่ได้ เราเมื่อกี้เราพูดว่า อ่าเพราะว่าเรา reset เสร็จแล้วปุ๊บทุกอย่างใน skill มันก็จะเป็นแบบเนี้ยชุดแดงอะไรแดงอะไรแดงอะไรแดงทั้งหมดเลย บอกว่าแต้มแต้มเราไม่มีนะครับ โอเค คราวนี้ เราก็จะมาอัพแต้มเนี่ยบอกว่าไปอัพหน่อยสิโอเค แบ่งสรรไปก่อนอ่ะเมื่อกี้เราบอกว่าเราต้องอัพเท่าไหร่นะครับ มันถึงจะได้ แต่ก่อนอื่นเราเราอย่าลืมนะครับเราเราอย่าลืม เมื่อกี้เอา AGI ก่อน เราบอกเจ็ดร้อยยี่สิบสองนะเจ็ดร้อยยี่สิบสองเอาแค่เจ็ดร้อยยี่สิบสองนะ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง อย่าเกินนะ เกินไม่ได้นะเจ็ดร้อยยี่สิบสองพอ อ่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบสองโอเค เจ็ดร้อยยี่สิบสองนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะเดี๋ยว ก็ก่อนจะกดไปปุ๊บเจ็ดร้อยสองนะลืมไปดูก่อนนะครับว่าชุดของเราเนี่ยชุดสูงสุดของมันเนี่ย มันต้องการ strength เท่าไหร่นะครับ ห้าร้อยอันนี้ห้าร้อยนะดูอาวุธสิ สี่ร้อยแปดสิบสามหมวก อ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่าคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเสื้อมันจะสูงสุดนะครับโอเคเราก็ดูละ strength มันต้องการห้าร้อยโอเค เมื่อ strength ต้องการห้าร้อยปุ๊บ แต่ก่อนเราอย่าเพิ่งอัพ strength นะเราใจเย็นนะใจเย็น ถ้าอัพ strength ปุ๊บอันนี้มันจะนี่ก่อนเรามาที่ตรงนี้ก่อน main ของเรา เจ็ดร้อยยี่สิบสองห้ามเกินห้ามเกิน ไม่ใช่ดูตรงนี้นะ ดูตรงด้านขวานะ <laughs> ดูตรงด้านขวานะ ถ้าดูตรงนี้นี่แบบไม่ใช่นะ อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบสองนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง อ่าโอเค เรากดเอาแค่นี้นะ อัพ stat ปั๊บ โอเค บวกขึ้นมาบรึบเลย เจ็ดร้อยยี่สิบสอง พอ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง เสร็จปุ๊บ เรายังใส่ชุดไม่ได้ เรายังใส่ชุดไม่ได้ คราวนี้ เรามาดูชุดมันต้องการ strength อยู่ที่ ห้าร้อย อย่าลืมนะครับ อย่าลืมดูดีๆ ไม่ต้องรีบนะ บางคนบางคนไปไปดูตรงนี้นะ สองไม่ใช่นะ ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เรา strength เราอยู่ที่ ห้าร้อย ห้าร้อย ดูตรงนี้นะ <laughs> ดูผิด ดูผิดเลยนะครับ อ่า strength อยู่ที่ ห้าร้อย เรากด up strength ไปปุ๊บ วับ อ่ะ พอกด up strength เสร็จแล้วปุ๊บ ไหนเราลองไปดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้ชุดของเรามันใส่ได้หรือยัง เดี๋ยวได้นึง อ่า เอา อ่ะ ชุดของเรามัน มันเป็นไงครับ มันขาดอะไรอีก อันบอกว่าขาด E N E E N E ต้องอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหก อ่ะ ขาด E N E อันนี้ E N E บอกว่าอยู่ สองเก้าหก เราไปดูซิว่าเราอัพ E N E ได้ไหม ก็ไปที่ stat นะครับ สองเก้าหก ดูมันเหลือ มันเหลือแค่นี้ อ่า stat สองเก้าหก อย่าลืมนะ ดูด้านขวานะครับ ด้านขวานะเจนนะ อ่า เยอะเกิน เกิน เกิน อ่า สองเก้าหก เราก็กด สองเก้าหกไปปุ๊บ อ่า ทุกอย่างเป็นดังที่เราคาดไหมครับ ก็คือ อ่า ตอนนี้ AGI เราอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วมันยังไง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็คือมันใช้ skill สูงสุดของเนี่ยได้นะครับ ก็คือเนี่ย อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย โอเค เออ สบายใจไปปอหนึ่ง อ่ะ โอเค คราวนี้ ไปดูกันต่อ ไปดูกันต่อ <laughs> โอเค มันเหลือแต้มอยู่ที่ หนึ่งร้อย กว่าๆนะ ตอนนี้ สังเกตนะครับ อ่า มันก็มีสามารถใส่ชุดได้ สามารถใช้ skill ใหญ่เต็มที่ได้ แล้วก็มีแต้ม E N E ให้ใช้ได้นะ คราวนี้มันเหลืออยู่นะ ก็จะเป็น สี่ร้อย กว่า เจ็ด แปด เก้า สี่ร้อยเก้าสิบ ก็เป็น ห้าร้อย แต้มพอดีนะครับ จะมี E N E ให้อัพอยู่ที่ ห้าร้อย แต้ม เลื่อนมาปุ๊บ อ่ะ ห้าร้อย แต้ม ห้าร้อย แต้มนี้ได้อะไร ก็เข้าไปดู skill นะครับ ดู skill ห้าร้อย แต้ม สูงสุดคืออะไร เราจะได้แค่ดาโตก็ไม่ได้นะซึ่งก็คือได้ประมาณนี้ ได้เท่านี้นะครับ แต่ก็โอเค มันก็ลงตัวเท่านี้แล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าอยากจะใช้ skill พวกแบบเออ teleport หรือว่าอะไรเงี้ย อ่า ต้อง ต้องปั่น skill เข้ามาใส่ให้หน่อยนะครับ อันนี้ อ่า โอเค มันก็จะแบบเหลือให้ใช้อยู่นะ ก็ใช้สูงสุดน่าจะ อ่า ตัวนี้ อืม ถ้าอยากจะใช้จริงเนี่ย ต้อง ต้องกินยานะครับ ต้องกินยา มันก็จะได้ เมื่อกี้ได้ห้าร้อยก็กินยาก็จะได้ ได้ใช้ skill ได้ถึง skill นี้นะครับ ยกเว้น skill skill นี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอคาต่อไป โอเค stat ปุ๊บแล้วก็อัพไปเลยนะครับห้าร้อย หรือนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยอ่ะก็อัพไปตามนี้นะครับกำหนดค่า stat ผ่ามเข้าไป อ่านี่ก็คือแบบสกอร์แบบห้าร้อย ห้าร้อย หกห้าห้า ห้าร้อย ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ และนี่ก็คือวิธีการสำหรับคนที่ เออแบบว่าเออเผลอมีชุด AGI อยากใช้ skill ทั้งฝั่ง AGI แล้วก็อยากจะใช้ skill ของฝั่ง ตัววิด้วยนะ ก็ทำประมาณนี้นะครับผม แปดสิบ แต่สมมติว่าเราบอกว่า ไม่อยากกินยานะไม่อยากกินยา อันนี้ก็เหมือนกันรู้สึกว่าไม่อยากกินยานะครับ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราไม่ต้องกินยาก็ได้ สามารถใช้ skill ได้ทั้งซีลน้ำแข็ง แล้วก็ใช้ skill ดาวตกได้ ซึ่งก็วิธีนี้ก็คือนะครับ สังเกตนะ แต้มมันขาดไป แปดสิบสี่ แต้มถูกต้องไหม เราก็คือเราเปลี่ยนอาวุธรองนะครับ เปลี่ยนอาวุธรอง จากมันเป็น AGI ก็เปลี่ยนไปเป็น ENE นะครับก็จะสามารถใช้ได้นะ ซึ่งถามว่าถ้าเราทำอย่างนั้นปุ๊บแต้มมันจะหายไป เก้าสิบ แต้มถูกต้องไหมทำให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยมันไม่ถึงมันจะเหลือ หนึ่งพันสิบ นะ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะ เพราะว่าเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ สมมติตรงคุณสมบัติเนี่ย ตรงนี้เป็นส่วนที่เราต้องอัพอยู่แล้ว แล้วด้านล่างเราก็ต้องอัพนะหลังจากที่มันผ่านไปถึง สี่สิบเก้า เนี่ยเราก็ด้านล่างเราต้องอัพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตรงหลักที่เราจะโฟกัส ส่วนในตรงร่วมกันเนี่ยไอ้ตรงพวกเนี้ยซึ่งเราค่อยอัพที่หลัง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต้มเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไปถึงช่วง เลเวล สี่ร้อย เนี่ยเราจะมีชุดที่เพิ่ม stat อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับตรงนั้นก็อย่างที่บอกนะ ขอตรงเนี้ยในช่วงเนี้ยให้ตรงเนี้ยมันเป็น หนึ่งพันหนึ่ง พี ได้ก็จบไปก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ skill ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สามารถใช้ skill ทั้งตัวของดาวตกได้นะครับ แล้วก็ใช้ skill ของซีน้ำแข็งได้นะ แล้วก็ในส่วนของ teleport อย่างที่บอกไปมัน หกห้าเก้า ต่อให้เรา อันเนี้ยสมมติเราใช้ไป ห้าแปดสี่ นะ ถ้าเราอยากอยากจะใช้เนี่ยเรากินยาเราสามารถใช้ skill นี้ได้เช่นเดียวกัน โอเค อันนี้ก็เป็น trick ทั้งหมดนะครับสำหรับการอัพชุดในกรณีที่แบบว่ามีชุด AGI แต่ว่าแต้ม EE มาขาดนะเราก็ ทำอย่างนี้นะครับ สามารถใส่ชุดได้แล้วก็สามารถใช้ skill ของฝั่ง ENE ได้นะครับ และเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเวลาเราใช้แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ตอนก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องหาการเน็ตไปซื้อ skill ก่อนนะ ทั้งสอง skill เนี้ยเนี่ย นะครับ ถ้าเรารับ skill ไปปุ๊บมัน สามพัน นะ อันนี้ได้ไม่มีปัญหานะ อันนี้อันไหนดูซิ skill นี้ต้องบอกกันนะครับว่ามันก็เวลาเราไปใส่เซตฟาร์มด้วยก็ดีเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย cooldown มันไม่เยอะนะครับ แล้วก็ใส่เป็นกลุ่มนะครับ สิบหกอ่าหกเป้าหมายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สามารถแช่แข็งได้ แล้วก็สามารถเอามา combo กับตัวสาบแค้นได้นะครับ หยุดแล้วต้องกดเอานะครับ หยุดแล้วตีตีแล้วก็ยังมาแบบว่าอ่าอืดอีกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็แช่แข็งเป้าหมายนานหนึ่งวินะ ก็เป็นหนึ่งวิเปลี่ยนชีวิตนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเอาสิ่งนี้ไปใช้กันดูนะครับผม อ่านะครับหลังจากที่อ่าเราปรับเปลี่ยนกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โดยการที่เราใส่โล่นะครับเป็น ENE นะก็ทำให้แต้มเรามันเพียงพอเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งอ่าในส่วนของ คุณสมบัติอ่าก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็โอเค เมื่อมันพร้อมเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูในส่วนของ skill นะครับ เก็บการเน็ตมาแทบตายนะ ก็มาซื้อแล้วนะครับ Aqua Flash นะครับ Aqua Flash ถามว่าเอามาไว้ทำไมนะ มันเป็น skill ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ว่าอ่า skill ที่เราซื้อหรือว่าเราอัพเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเพิ่ม ซี พี ด้วยนะครับนั้นก็ซื้อมาก่อน แล้วที่สำคัญก็คือที่เลเวลสี่เนี่ยหลังจากใช้แล้วเนี่ยมันจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะลดเวลา cooldown ของ boost mana ลงสี่วิหรือก็คือ skill นี่เองมันทำให้แบบอ่า skill เราแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ซื้อมาแล้วครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเนี่ยอ่าโอเคดาวตกนะอัพไปจนครบแล้วเนี่ยครับ ก็มันจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ reset cooldown skill นะเพราะฉะนั้นจาก สิบห้า วิมันก็อาจจะปุ๊บได้เลยก็ได้นะอาจจะบึ้มบึ้มสองรอบนะแล้วก็ซีน้ำแข็ง skill นี้เนี่ย อ่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจำเป็นมากๆเลยนะครับเวลาเจอกับคนนะ พี วี พี หรือว่าสู้กันนะเพราะว่ามันทำให้อ่ามีโอกาสนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์นะ reset cooldown ผนึกน้ำแข็งแล้วก็ที่สำคัญนอกจาก reset cooldown แล้วก็มันจะมีระยะเวลาแช่แข็งนะครับ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับก็แช่แข็งเป้าหมายได้นะครับโดยที่ ถ้ามี boost mana มันจะบวก หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ถ้าไม่มี boost mana มันก็จะ แช่แข็งไม่ไม่นานขนาดนี้นะครับโอเคเมื่อโจมตีนะครับเมื่อโจมตีสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ใส่เป้าหมายที่ถูกแช่แข็งก็คือถ้าเขาโดน skill นี้แล้วเขาโดนแช่แข็งถ้าเขาอยู่ภายใต้ boost mana เขาโดนแช่แข็งบวก หนึ่งจุดห้า วิเนี่ยเขาก็จะรับ damage แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น skill ที่สำคัญนะส่วน skill เนี้ยถ้าอยากจะใช้ซึ่ง skill นี้โคตร OP เลยนะก็ซื้อยานะครับแล้วก็หรือไม่ก็รอชุดคลาสถัดไปก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาแน่นอน โอเคเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูดีกว่านะครับว่ามันจะ work work ไหมโดยเข้าไปที่ การตั้งค่านะครับการตั้งค่าก็มาลองดูนะอันนี้เป็นโหมดธรรมดาที่ผมใส่ทั้ง Aqua Flash ใส่ทั้ง skill ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เรียบร้อยแล้วปุ๊บที่เพิ่มมาก็มีถึงหนึ่ง skill สอง skill นะแต่ซีลน้ำแข็งซีลน้ำแข็งตัวเนี้ยเอ่อเอาออกนะครับ ถามว่าเพราะอะไรถึงเอาออกเอาออกเพราะว่าในโหมดฟาร์มเนี่ยเราไม่เอามาใช้นะมันช้าสังเกตผมไม่ใส่ทั้ง ผมไม่ได้เอา skill ทั้งสาบแค้นแล้วก็ซีลน้ำแข็งใส่นะครับโอเค skill ทั้งเนี้ยจริงๆถ้าฟาร์มเนี่ยบางทีไอ้ตัวเนี้ยบางคนทำไมบอกว่าเอ๊ะเอาทำไมเอา buff ใส่ทั้งสองตัวคือมันตัวเนี้ย ไอ้ skill โล่ mana นะครับผมเรียกโล่ mana แล้วกันนะหรือว่า barrier วิญญาณเนี่ยคือเวลามันเปิดใช้งานมันมีโอกาสเปิดใช้งานพิษแห่งความตาย ห้าเปอร์เซ็นต์ขณะที่ skill ทำงานนะก็เลยต้องเอาใส่ไปด้วยนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็มาสบายเฮ happy ลองดูซิอัตโนมัติไปดูซิอ่าเมื่อกี้ไหม skill บรึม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 มานะครับก็ อ่าเดี๋ยวโอเคกันอ่าเขาเฟดไปนะครับ สังเกตนะถ้าสมมติว่า boost mana ทำงานอยู่ตรงนี้อ่าครับอ่าสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยโอเคก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยครับขอให้เพื่อนสนุกกับการเล่น Wizard แบบ Hybrid นะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับโอเคถ้าใครติดปัญหาอะไรต่างๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยแล้วใครที่ดูแล้วอย่าลืมกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปที่มีเนื้อหาสาระดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยนะครับเวลาคลิปมันแจ้งเตือนมามันก็จะเด้งเด้งมานะครับโอเคและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ